นี่เลย <laughs> เอาขนาดนี้เลยลูกค่อย กินกาแฟพร้อมพี่น้อง <laughs> กินกาแฟ กินกาแฟพร้อม ทำกับข้าวกันจ้ามื้อนี้ ลูกไปอันนี้ ได้ปลาไหล ร้อน อันนี้ร้อนมาก ปรุงหม้อไว้ค่ะพี่น้อง คั่วอ่ะ ตะไคร้คั่วหอมแล้ว ก็ปรุง มากับอันนี้ ผัก เอ่อ อิหยังเกาะผักอัน ใบชะพู แล้วก็ผักมะระขี้นก ค่ะทุกคน เป็นผักไปก่อนจ้าหม้อ เครือกะอัน เก็บเอาต้นที่พี่น้อง อืมยังไง <laughs> มื้อใดก็ว่าสิเก็บเนาะ มื้อใดก็ว่าสิเก็บค่ะบ่ทันอันนี้บัดไปเก็บแหมพอ เก็บ เก็บบ่นี่แหมพอ แมลง
แรงแล้วหาผู้ละดานนี่มันเจ้า
เอ อ บ่มีอันบ่ได้ผิว ยาเนาะพี่น้องเนาะ
หาผู้ละดานนี่
กะ ธรรมชาติคัก ก็ต้องหาอัน สมุนไพรมาให้เพิ่นกินนำแหน่อ่า เอาหม้อข่อยคือทรงสิบ่มีไฟ แต่น้อหาถ่านใส่ไฟฟืนใส่ไฟก่อนพี่น้อง การก็มีแต่ว่าก็บ่ บ่เข้มแข็ง ได้ เอาไหม ก่อนค่ะเอาไหมก่อน ก็หลายอยู่แต่ว่าก็บ่เข้มแข็ง กินกาแฟนำกันก่อนพี่น้องหม้อบ่ทันสุก โอ้ <laughs> บ่ทันได้ใส่ ถ่ายหม้อสุกก่อนนะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะคะ เดี๋ยวค่อยกิน